คันวัด โดยตลับเมตรเบิ่งกะที่ประมาณ นี่พี่น้อง อยู่ประมาณที่ สี่สิบสองเส้น อ่าสี่สิบสองเส้น เห็นบ่ล่ะ ถอดมาอีก จัก จักอ่า ห้าหกรอบนะครับอันนี้ ห้าหกรอบ อ่า เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ลงท่ง Channel สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ บ่ได้หาอยู่หากินครับมื้อนี้พี่น้อง มาเตรียมเบ็ดนะครับสิพาพี่น้องยักเบ็ดนะครับอันนี้เป็นเบ็ดใหม่ปีนี้นะครับลองเบิ่ง ใจก่อนหน้านี้มันจะเป็นเบ็ดเบ็ดเก่าแล้วก็เบ็ดที่เพิ่นให้มา นี่ก็สิ มายักเบ็ดนะครับผม ยักเบ็ดแล้วก็ อันนี้เบ็ดห้าสิบหลังเด้อครับพี่น้อง เบ็ดคันเท่านี้แหละห้าสิบหลัง บ่ได้บ่ได้เหลาเองครับผมมี อ่าคุณพ่อนะครับพ่อเพิ่นเหลาให้นะครับไปจ้างเพิ่นเหลา นะครับความยาวก็สิประมาณสองศอกนะครับ สองศอกกว่านี่แหละ ประมาณนี้พี่น้องสองศอกกว่าๆนะครับเอาคันบ่ใหญ่นะครับแต่ว่าเหนียวดีครับ เหนียวดี เบ็ดที่เขาใส่นะครับก็จะเป็น ผมใส่ตาโชกุนพี่น้อง ตาโชกุนเบอร์สิบห้านะครับ เบอร์สิบห้า นี่ครับ อุปกรณ์มีก็จะเป็นด้ายนะครับด้ายลังหก นี่ครับเอ้ยด้ายลังแปดนะครับพี่น้อง เคยใส่ด้ายลังหกแล้วมัน มันน้อยเกินนะครับมันเสียน้อยเกิน นะครับ เลยใส่ด้ายลังแปดไปเลย นะครับ ใส่ธูปครับพี่น้องอันนี้ใส่ธูปเด้อใส่ธูปมันก็สิ ล่นไฟไอ้จูดจูดได้จูด มันจังสิบ่ดับนะครับบ่มอดเวลาลมพัด เดี๋ยวผมจะวัดให้เบิ่งนะครับอันนี้เทคนิคก็บ่มีหยังหลายครับ ใส่เป็นแบบเก่าของปีที่แล้วนะครับแบบของปีที่แล้วยังบ่ได้ขาดเกินมันเพราะว่ามันมันวัดไว้พอดีนะครับประมาณ ศอกพอดีครับ นิดๆนะครับ คันวัด โดยแต่ละเมตรเบิ่งก็สิประมาณ นี่พี่น้อง อยู่ประมาณที่ สี่สิบสองเส้น อ่าสี่สิบสองเส้นนะครับ เห็นบ่ล่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม ยักหมองเกี่ยวกันนะครับยักแรงกันก่อนนะครับผม ผมมีใส่ยึดแบบเก่านี่ละ นะครับ อ่ะอันดับแรกครับพี่น้อง เริ่มต้นด้วยกันยักหมองเกี่ยวนะครับหมองเกี่ยวเบ็ดหรือว่าผู้เฒ่าเพิ่นพาว่ายักแหล่ง นะครับ นี่เขาก็ มัดไปก่อนนะครับ อันนี้ผมจะตัดเสือกพอดีนะครับตัดเสือกพอดีประมาณคืบกว่าๆนะครับ คืบกว่าๆพอดีเขาสิใส่ นะครับ กะบ่มีอย่างไรครับมัดไปเลย ประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่ครับ เขาก็ดึงเข้ามานะครับ ที่นี่เขาจังเอาอันเก่ามาแทกก็ได้ครับอันนี้เป็นแบบไอแบบเก่านะครับ แบบกล้องปีที่แล้ว จังเอามาแทกกันพอดีเนี่ยครับ ปั๊บใช่นี่ ให้กล้องบ่โฟกัส เนี่ยพี่น้อง เสร็จปั๊บแล้วเราก็มาเบิ่ง เนี่ยพอดีตรงนี้นะครับ ดึงลงมา ดึงลงมาปั๊บ อย่าเพิ่มให้มันแน่นนะครับตัวนี้ดึงลงมาก่อน นี่ครับตรงเขาแทกไว้ เสร็จปั๊บนี่ผมจะไล่มาขึ้นมาเทิงก่อนนะครับนี่ครับ หนึ่งรอบ ประมาณ ประมาณสามรอบสี่รอบครับนี่ครับ ยัดขึ้นมาเป็น ผูกธรรมดานี่แหละครับ ขึ้นมาเป็นสามรอบปั๊บแล้วเราจึงเกี่ยวกลับขึ้นมา อันสูตรนี่นี่เพราะว่าเกี่ยวกลับขึ้นมานี่ตรงนี้มันสิมันสิกว้างครับพี่น้อง คันเราเอาทับไปจังซี่ขึ้นขึ้นไปเทิงนี่เห็นบ่ครับสังเกตว่ามันสิแคบ เนี่ยสิแคบลง เนี่ยเดี๋ยวกล้องโฟกัสครับ โอ้กล้องก็ได้ นี่ครับอันเราดึงกลับขึ้นมาสิ หูมันสิกว้างขึ้นนะครับเพราะว่ามันสิเสียบเบ็ดง่าย เกี่ยวเบ็ดง่ายนะครับ นี่เราก็เกี่ยวกลับขึ้นมาเลยนะครับ เกี่ยวกลับขึ้นมาก็เอาพอประมาณครับพี่น้อง ไม่ต้องเอายาว หรือว่าเอาแคบคักนะครับ นะครับ พอดี นี่ครับ เรียบร้อย ไปทั้งล่างนี่เอาไปแน่นๆเลยก็ได้ครับจากสามรอบสี่รอบปุ่นละ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ พอดีครับกับอันเก่า ครับผม นี่คือว่าหูมันจะกว้างขึ้นพี่น้องหูมันจะกว้างขึ้นนะครับ เราก็จะเสียบเบ็ด เกี่ยวเบ็ดได้ง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวยักให้ให้แล้วหมดไปก่อนนะครับสำหรับยักแหล่งหมดสุหลังไปก่อนเดี๋ยวจังมายักเบ็ดอีกที่หนึ่ง นะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะยักแหล่งไปก่อนนะครับพี่น้อง จะได้หมดก่อนจังเกี่ยว จังมายักไอ้ดวงเบ็ดกันนะครับมัน บ่ได้หาอยู่หากินครับมื้อนี้ ว่าที่ไปหาเงียมากะ ฝนก็ตกตกลิ้นครับมื้อนี้หมดมื้อแล้ว พายุเข้า นะครับวิธีการง่ายๆครับพี่น้องเป็นผูก ผูกธรรมดานี่แหละ ครับอันนี้ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อครับเทคนิค อาจจะมีวิธีการที่ง่ายกว่านี้แต่ว่าผมก็ใส่จังซี่มาตลอด นะครับ หรือบางคนอาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับ ก็มาแชร์กัน แต่ว่า ขนาดของ ความยาวของเข้าเบ็ดกับไอ้ วัดขนาดจากตัวนี้นะครับ ก็ใส่มา หลายรอบแล้วนะครับ ก็ถือว่าพอดีนะครับกับการ การปักลง เสียบนะครับก็พอดีนะครับ อาจจะขาดเคลื่อนแน่ สัก เส้นสองเส้นนะครับบ่ว่ากัน นะครับเฮาก็บ่ได้เอาเป๊ะขนาดนั้น สำหรับเบ็ดนี่ก็เป็น เป็นพ่ออีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเพิ่น รับเห็ดนะครับรับเหลาเบ็ดนะครับผมก็ใช้บริการเพิ่นมา สองปีแล้วนะครับ เพิ่นก็เหลาค่อนข้างโอเค นะครับ ดวงบ่ใหญ่เอ้ยคันบ่ใหญ่ปานใดนะครับอ่อนดีนะครับเหนียวดีอ่อนดี นะครับบ่มีหักนะครับ สำหรับวิธีการยักดวงเบ็ดนะครับใส่กับตัวเบ็ดนะครับกับคันเบ็ดนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ ได้ลังแปดนะครับได้ลังแปดเด้อท่านได้ออก ท่านได้ตัดนะครับพี่น้องจะให้ มันเป็นม้วนยาวๆสิมาก่อนนะครับ ทางนี้ก็เฮ็ดเป็น ตัวสำหรับเสียบนะครับ เบิ่งเบ็ดเฮาครับบัดนี้ เบ็ดโชกุนนะครับยี่ห้อโชกุนเบอร์สิบห้าพี่น้อง นี่ครับตัวนี้มันจะมันจะมีไอ้ตัวขอเกี่ยวข้างหลังอีกนี่ครับ จักผมก็บ่รู้ว่ามันมันหมายความว่าจังไดปลามันจะไปเกาะจังซี่นำอยู่บ่หรือจังไดบ่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับเป็นไล่มันเป็น ตัวเกาะ เบ็ดประเภทใหม่ดีอย่างหนึ่งก็มี หูนะครับมีหูหอย ดีบ่ดีครับเบ็ดเฮาเอามือเกี่ยวเบิ่งสินะครับมันก็ติดมือ เลยนะครับอันนี้ก็เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่เพิ่นบอกมา ประมาณนี้นะครับวิธีการก็ นี่ครับผมจะแนบเข้าไปจริงๆเด้อครับวิธีการ แนบเข้าไปกับเบ็ดลงเบ็ดแล้วก็ ขอด ได้มานะครับแต่ว่าตัวนี้เราต้องเฮ็ดเป็น ให้มันเป็นขอดนะครับโดยใช้ไฟรุ่นให้มันเป็นขอดนะครับตรงหัวได้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่มันจึงจะบหลุด ดึงเข้าไปแล้วก็ขอดมาอีก ขอดมาอีก จัก จักอ่าห้าหกรอบนะครับอันนี้ ห้าหกรอบ เรียบร้อยนะครับ ให้แถวเบ็ดเนี่ย มันอยู่หลังเบ็ดนะครับหลังดวงเบ็ด นี่ครับ เพื่อที่ว่าเราจะสอด สอดเบ็ดเข้าไปนะครับเอาอีกจักรอบก็ได้ครับ นะ ที่นี่เนี่ย เราแทกตัวนี้ก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ แทกเข้ากับตัวเบ็ด มันจะได้รู้ขนาดของของเชือกนะครับจะประหยัดเชือกลงไป นี่ครับ แทกไว้ประมาณนี้ แล้วเราก็เพื่อนะครับเพื่อ เพื่อว่าเราสิยักตรง ตรงไอ้ตัวเบ็ดขั้นเบ็ดนะครับเขาประมาณเท่านี้ก็ได้นะครับก็ตัดเลย เฮ็ดเป็นแหลมๆน้อยหนึ่งนะครับ ปลายเชือกฝั่งนี้เนี่ยเฮ็ดเป็นแหลมๆนะครับเพราะว่าเราสิได้ ไปสอดเข้ากับไอ้ตัว ดวงเบ็ดอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จปั๊บเราก็ได้เป็นดวงเบ็ดแล้วนะครับผมจะสอดเข้าด้วยแบบนี้ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยครับ เวลาเราดึงมันก็จะได้แน่นขึ้นแน่นเติมกัน เสียบปั๊บ แต่ยักฝั่งนี้เลยแบบนี้ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับประมาณนี้ ตัวนี้ก็ประมาณ หกเจ็ดรอบเพื่อกันครับเพื่อความชัวร์ไปเลย นี่ครับ มันแน่นไปโลดนะครับ ประมาณนี้ ส่วนรอบสุดท้ายนี่ผมสิเกี่ยวเข้ามา เกี่ยวเข้ามาใส่ตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ เกี่ยวเข้ามาปั๊บ เพื่อจะให้มันดึงกันไว้ หนึ่งรอบ รอบที่สองนี่ เกี่ยวเป็นสอง สองรอบเลยนะครับ หนึ่งรอบ แล้วก็สองรอบ ประมาณนี้นะครับ ก็ดึงเข้าไป เรียบร้อย เวลามันดึงมันก็จะแน่นตื้มกันเข้าไป มันก็สิมัดเข้าไป นี่ครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ สำหรับเบ็ดเฮา ได้แล้วพี่น้อง อ่า พอดีนะครับ นี่ครับ บ่สั้นบ่ยาวครับพี่น้อง ประมาณนี้ เนี่ยครับ เวลามันดึงนะครับ หรือว่ามันใส่งานไปมันก็สิแน่นเข้าไปนำครับสำหรับดวงเบ็ดตัวนี้ เรียบร้อยครับ เสร็จนะครับ อ่า เดี๋ยวสิยัก ซุ่มอยู่นี่ให้มันแล้วหมดนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้องผู้ใดมีเทคนิคแบบใดนะครับ หรือว่าข้อคิดเห็นอย่างใดก็นำเสนอกันมาใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวิธีการยักเบ็ดวิธีการ ยักเข้าเบ็ด ใส่ตัวเบ็ดของเบ็ดคันนะครับผม โอเคครับพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์เทคนิค นะครับ การยักเบ็ดนำกันกับลงท่ง Channel สำหรับคลิป นี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่หากิน คลิปแบบใดในรูปแบบใดนะครับก็ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ